มาครับมากินนำกันครับกะเพราหมูสับไข่ดาว ข้าวเช้าข้าวเที่ยง รวมอยู่หม่องเดียวเลยครับ ตามด้วยเกาเหลาเนื้อ ตามด้วยโซดาน้ำแดงมะนาว ไม่มีน้ำตาล มาครับมากินนำกันครับผม เช้าเที่ยงบ่าย รอบเดียวเลยครับ